ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ รถ สี่ ประตูเครื่อง พันสองร้อย ปี สองพันสิบแปด คันนี้รถประวัติดีไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลย และคันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นรถดีไซน์แบบทรงสปอร์ตนะคะ กระทัดรัดกำลังดีทุกคนนะคะ เป็นรถทรงสปอร์ต เครื่อง พันสองร้อย ซีซี ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะนี่ กระจังหน้าสีดำนะคะ แถมยังมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วย ตัวนี้เป็นตัว Yaris Ativ E นะคะทุกคน นี่ค่ะ ลงแม็กยางใหม่ให้นะคะ ยางคุณภาพดีปีใหม่นะคะ ขอบ สิบห้า พร้อมแม็กหล่อๆใส่ไว้ให้แล้วค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถ กันศาสตร์นะคะ Used for New Yaris ตรงรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ รถ สี่ ประตูนะคะ ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นี่เลยจ้ะ เป็น สี่ ประตูนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง ตำแหน่ง กล้องหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Yaris Ativ E นะคะ เดี๋ยวพลอยเปิดท้ายให้ดูห้องสัมภาระกันค่ะ สำหรับภายใน นี่นะคะ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกัน สำหรับภายในนะคะ ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ มาพร้อมกับแผ่นรองยางตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะเลยนะคะ สำหรับ เพื่อนๆนะคะที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ และกำลังเล็งอยู่ว่าเอ๊ะรุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันทุกจุดแบบนี้เลยจ้ะ ซูมเอาให้ดูนะคะ บรรยากาศภายในนะคะ ก็จะได้เบาะพรมสลับผ้านะคะ จะเป็นโทน warm light แบบนี้เลยทุกคนสวยมากๆนะคะ เป็นพรมนุ่มๆนะคะ สัมผัสสบายนะคะ ที่นั่งใหญ่นั่งได้สบายเลยนะคะ เพดานก็เป็นสีเดียวกันด้วยนะคะสะอาดสะอ้านมากๆ แผงประตูรับกับภายในมากๆเลยนะคะ สำหรับที่นั่งคนขับนะคะ เบาะก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ บรรยากาศภายในคือโปร่งโล่งสบายมากทุกคน มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งนะคะ ไฟหน้าเก๋งก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับออปชั่นตัว E นะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ กระจกนะคะก็จะปรับพับไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าให้มาเยอะนะ ไม่กักนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง เท่านั้นค่ะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะ เพื่อนๆขึ้นรถรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ นี่ค่ะฝั่งซ้ายนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ปรับ track ต่างๆได้นะคะ เชื่อมต่อกับคอนโซลตรงกลางนะคะ ที่คอนโซลนะคะก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบแผ่นซีดี มีจอแสดงผลนะคะ ตรงนี้มาให้ปรับเสียงลงหน่อย
ปากและลำคอ
ตืดนะคะ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เสียงดังปิดก่อนดีกว่านะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ปรับ volume ลงแบบนี้ได้นะคะ ช่องเสียบสาย AUX USB อยู่ตรงนี้แล้ว นี่แอร์เย็นฉ่ำมาก คันนี้จะบอกเลยนะคะ และยังมีแอร์ดิจิตอลให้ด้วย เพื่อนๆแค่กด auto นะ คือเขาปรับความเย็นของแอร์ให้ได้อัตโนมัติเลยนะคะ เป็นดิจิตอลสวยๆนะคะ มีไฟ ambient สีฟ้าให้บรรยากาศภายในรถนะคะ ดูหรูหราขึ้นด้วย และนี่นะคะก็ยังมีเก๊ใส่ของมาให้นะคะ ภาษีพรบเราต่อให้นะคะ นี่ค่ะไฟหน้าเก๋งม่านบังแดดนะคะ มีกระจกสไลด์เปิดปิดได้ด้วย คือออปชั่นเขาดีนะทุกคนนะคะนี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วค่ะสำหรับบริการหลังการขายนะคะ เรารับประกันทุกอย่าง หนึ่ง เดือนแรกนะคะ เครื่องเกียร์ สาม เดือนค่ะ เพราะเรามั่นใจว่ารถเรานะคะ ตั้งใจคัดคุณภาพพรีเมียมมาให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเช็คทุกอย่างให้แล้วทุกระบบพร้อมใช้งานนะคะ แถมยังมีในส่วนของยางใหม่แม็กใหม่ด้วย ทุกคนแบบนี้อุ่นใจสบายใจได้นะคะ พร้อมส่งฟรีให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ และคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะ เพื่อนๆเอาไปเลยค่ะ ที่ราคาพิเศษเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะสำหรับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ออกคันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศด้วยจ้า